เดี๋ยวว่าหนูก็ส่งรอ
พี่พี่น้อยไม่รู้ตีผมมีตั้งหลายไร่นั้น
เด็กว่าเด็กคือแก
เอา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  ผมผมปิดเป็นผมปิดบังเป็นมีมีมีคนไม่กี่คนดู ไอ้น้องบ่าวในวันนี้ดู
มันยกมานี่
โอ้แกงร้อยเนาะ โอ้หอมถึงนู่นเลยโอ้ยจ้ะ
รับปัดไอ้โมเก
ไอ้ยยแม่ครัวกับจาดอาเตอร์อู้หอมร้อย อาเตอร์ นั่นน่ะที่แกงหมดทุกคืนพออะไรน่ะแกงแล้ว
อร่อยไหม
ร้อยแน่ ไม่จริงอะแน่ผมลง YouTube ให้ผมลง YouTube ให้แม่ครัว เอาไหมเอาไหมเอาเอาหน้าไหม
ไม่ต้องก็ได้เอาแต่เสียงพอ
เออได้ได้ผมถ่ายให้แม่แม่ครัวคนเก่งครับแม่ครัวคนเก่งครับอุ้ยนี่ดูดูดูผลงานแกง อุ้ยร้อยหมาก ไอ้ยะละกะร้อยจากงูนี่ นี่แหละแม่ครัวคนเก่ง เฮ้ยเฮ้ย แม่ครัวคนเก่งดูดู เดี๋ยวผมถ่าย เดี๋ยวผมถ่ายให้โทษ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  เนี่ยเขาเตรียมเตรียมงานไว้หมดเลยครับในงานน้าใจ แม่ครัวคนเก่ง เนี่ยผมถ่ายในห้องครัวให้ดูช่างออสถ่ายในห้องครัวให้ดู นี่แต่ละคนที่มาช่วยงาน ดูครับมีครบหมด ผมถ่ายในห้องครัวให้ดูอืม ผมไม่ค่อยถ่ายให้ใครดู สงวนลิขสิทธิ์คนใต้ ดังเอาเอามาหน่อยดิพี่เอามาให้ผมหน่อยดิอย่าเรียกพี่แต่รุ่นเดียวกัน ไม่อย่าเรียกพี่เอาเอามาเอาดังมา เอาดังมาแน่ดังข้าวดังก็ดังแบบไหน ถ่ายถ่ายถ่าย เนี่ยแน่ข้าวข้าวดังข้าวดังครับข้าวดังนี่เลยข้าวดังอุ้ยร้อยเนาะ อืมโอ้ร้อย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 มา ข้าวดัง ไอ้ยะ โอ้ เนี่ยกินยากนะมีเฉพาะปักใต้นะข้าวดังนี่ เนี่ยร้อยจังหูเลยข้าวดัง มีเฉพาะทางปักใต้นี่ครับ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่าย ยูทูบ ก่อน ถามอยู่ว่าน่ะ
เออตายแต่คนสวยเลยนะ
ไหนอะคนสวยยังไงก้าวดัง
ไอ้ ไอ้ยาอาเต้ยข้าวดังข้าวดังเออถ่ายเราไงเออดังทั่วโลกเลยเออเต้ยอาเต้ยข้าวดังนี่ ใหญ่ต้ากับจัดเออเต้ยลอยลอยลอยดูดูครับนั่นเวลาเขาทำข้าวร้อนๆเนาะจะมีข้าวติดก้นกระทะ นั่นแหละเขาเรียกว่าข้าวดัง ใครจะเรียกว่าข้าวดังนั่นแหละคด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 เข้าไปคดเข้าไปเออนั่นแหละเขาเรียกว่าข้าวดัง นั่นแหละข้าวดังปักใต้ลอยจากงู อันนี้อันนี้ลอยลอย โอเค เนี่ยข้าวดัง เนี่ยใครกินมั่ง
ก็กินสักนิดเลย
อ่านี่มีคนข้อชิมแล้วข้อชิมแล้วเห็นไหมข้าวดังนี่มีคนข้อชิมแล้วเห็นไหมพี่น้องเออข้าวดังได้นะนะลอยลอยนั่นนะ เออโอเคครับว่าผมปล่อยก่อนผมปล่อยก่อนโอเคเอ้ยผมปล่อยก่อนไอ้ยะเออ แล้วผมก็ปล่อยแล้วไอ้ยะ เออเออแม่กลัวกับจาดอาเต เออ ได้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  น่าเตะเลย แน่นอนไอ้ดิ
เอานี่ได้ที่จับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน ได้คลิปนานาเตือก็เอาก็เอาเข้ากันเนอะ อ่ะ นาเตือก็เอาข้าวดังเข้ากันเนอะ
เนี่ย ตาเก้
ให้ผมถ่ายวิดีโอลง นี่อยู่ โอ้ยแกง เป็นไงแกงหม้อบาเลอร์บาล่า นี่เลยแม่ครัวปักใต้ระดับฝีมือทั้งนั้นพี่น้อง แม่ครัวปักใต้ระดับฝีมือทั้งนั้นดูก่อน ช่างออดไม่โกหก ดูกิน เลี้ยงงานคนทั้งงาน ดูผลงานก่อน ดูผลงานแม่ครัวนี่ลูกอิ๋วนั่งอยู่น้องเล็กนั่งอยู่ ดูก่อน ดูแกงแต่ละแก เลี้ยงงานคนเป็น หลายร้อยชีวิต ไม่ผมผมโทษนะผม ผมขอถ่ายนี่หน่อย
ลุกไปเลยน้องลุกเลย
ดู แม่ครัวระดับหัวกะทิทั้งนั้นดูการทำกับข้าว พี่ๆน้องๆดูการทำอาหาร
ต้นใต้ความลับเด็กจัด
ไม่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  นู่ดูการทำอาหาร
เห็นแล้ว
ดูดูครับดูครับผมไม่โกหกช่างออดไม่โกหก
ไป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 ลาดได้มั้งไหม
ดูสะอาดมากใส่ถุงมือเรียบร้อยการทำอาหาร เลี้ยงงานคน ตั้งชีวิต เนี่ยน้ำปลาอะไรทอดปรุงรสปรุงอะไรมีครบหมดหัวเทียม ดูการขยำเนื้อกันนะสะอาดหัวก็หอมหัวอะไรสะอาดหมด ช่างออดไม่โกหกบอกแล้วคนใต้ไม่โกหก และอาหารใบมะกรูดมีครบหมด นี่แหละเวลานี้ดูดูดู
บอกว่าเขามายกคนผี ช่วยไหม น้องงูใจได้ไหม
อะไรอะไรแกงกุ้งปลาอะไร
ลูกต้นใจน้องงูที่มาห้ามเก่งได้ไหม นี่น้องนี่มาห้ามเก่งที่มา
หน่อไม้แกงที่มาเรามา
ห้าป้าก่อนโดนเนาะ
ร้อย
โดน
โอเคครับโอเคพี่พี่น้องช่างออดขอจบคลิปตรงนี้ก่อนอันนี้งาน บำบุญบำเพ็ญกุศลของน้าชัย ช่างออดขอช่วยตอนนี้โอเคครับช่างออดขอลงคลิปตอนนี้ก่อน